ครับต้อง congratulation ที่
ใช่ครับ ที่สกายนานิ
นานิสกายนะครับก็ดีใจมากๆ
ใช่
แล้วก็ส่วนตัวกินชาบูชิอยู่แล้วแล้วก็ผู้ใหญ่ก็น่ารักมากๆก็เป็นแบรนด์ที่ดีครับ
ใช่
ก็อยากจะฝากชาบูชิกับทุกคนด้วยครับ
ครับผม
จริงๆเราชอบเมนูไหนถ้าเข้าไปกินอ่ะ
ผมว่าผมชอบชาบูผมเดาตาต้านะ
โอ้
ผมว่าซูชิ
อ่ะ ใช่ผมชอบ I love sushi มากครับผม
ใช่
เอาทำไมอ่ะ
ครับเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วครับใช่
แซลมอนเลยนะชอบมาก ผมก็ชอบชาบูเนี่ยชาบูชิ
นี่ นี่ชอบชาบูผมชอบ แซลมอนใช่ไหม
อ่ะ
นี่เรามาเจอกันที่ชาบูได้อ่า
อ่ะแล้วพี่เบิร์ดชอบกินแล้วให้เป็นชาบูต้องมีอะไรส่วนผสมมาคือที่ต้องกินตลอด
ต้องมีอะไรอะครับ
ต้องมีซานต้า
ต้องมีซานต้า
อ่านี่
กินกันต้าเหรอ
<laughs> เราเล่นผมชอบอย่างชอบเนื้อที่เป็นแบบเนื้อลายๆอะ
อ่า
รู้สึกว่าขาดไม่ได้น้ำจิ้มนี่ก็สำคัญ
อืม
ใช่ครับ
จะนุ่มๆหน่อย
นุ่มๆผมชอบมากแล้วก็อาหารซีฟู้ดเนี่ยก็ชอบมาก
ใช่ไหม ครับผม
ตาต้าชอบไหนบ้าง
ชอบแซลมอนจริงๆนี่ก็ได้นะครับซูชินี่ก็ชอบหมดเลยเอาจริงๆ
แซลมอนก็ชอบ อืม
เนื้อของชาบูก็น่าลอง
น่าลอง
ใช่
แล้วเป็นไงเมื่อกี้เราเห็น
ครับ
สองคนเขาเต้นด้วยมีเพลงด้วย
น่ารักดีครับพี่
เป็นไงเราได้ท่ามาบ้างไหมทุกคนเขาเต้นได้หมดเลยนะเมื่อกี้เนี้ย
โอ้โหเรื่องเต้นนี่ต้อง
น่า
อ่านี่
ปรึกษาซานต้า
อ่าเมื่อ
เราเป็นสายเต้นอยู่แล้ว
ยังไงสิ
กี้ผม ศึกษามาแล้วนี่อะไรสักอย่าง
แต่อย่าบอกนะได้แค่เนี้ย
เอาใช่ครับ
อ่าดูพี่เพิร์ดอ่ะได้แค่ไหนอ่ะพี่เพิร์ดได้แค่ไหน
<laughs> ไม่เสียแรงที่เป็นน้องพี่
พี่เพิร์ดได้เท่าไหร่อะ
ครับ
อ่ะพี่พล
ถ้าน้องแซนถ้าตาตาได้แค่นี้
นี่อยู่ไม่
นี่
นี่
อ่านี่ทำคนละข้างทำคนละข้างเอ๊ะ
นี่เราสับเยอะ
นี่เอ๊ะปาบ นี่
ไม่ธรรมดาจบสวย
จบสวยจบสวยจบสวย
ผมมีท่าจบไป
เมนูใหม่เมนูใหม่ Rush Dinner
เฮ้
<laughs>
ย
Ending Fairy
อ่ะเป็นไงงานเราสองคนดีกว่า
ครับ
ครับ
fan con
แฟนคอน
สองรอบบัตรโซเอาหมด
เร็วมากจริงๆแบบ
เร็วมาก
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบสนับสนุนเราเร็วขนาดนี้เพราะว่า
ใช่
สองรอบหมดแค่ภายใน40 นาที
จริงวันนั้นยังคุยกับพี่เพิร์ดอยู่เลยว่าแบบอุ้ยเราไม่ได้คาดคิดว่าจะหมดเร็วขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณแรงสนับสนุนของทุกคนจริงๆครับ
ดีใจมาก ครับ ใช่ ก็ จะตั้งใจนะจะตั้งใจทำงานนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อว่าแบบหลายๆคนน่าจะไม่เห็น
ใช่ครับ
part ที่เป็น PerthSanta แบบแท้ๆจากที่ผ่านมาอันนี้ครั้งแรกเลยที่จะได้เห็นแบบครบรสเลยครับ
อืม เรียกว่าเห็นหลายมุมมากขึ้น
เออมี concept อะไรไหมของพวกเรา
คอนเซปต์
เรามันจะไปดูมี concept นิดนึง
ผมรู้สึกว่าจริงๆอยากให้งานนี้ครบรสที่สุดเลย
ครับผม
มันจะมีทั้งความน่ารักความสนุกสนานแบบทุกคนต้องลุกขึ้นมาเต้นต้องมาจอยกับเรามันจะเป็นคอนที่มันจะไม่มีความอ่อมนะฮะ
อืม แน่นอนอยู่แล้วก็ขาดไม่ได้ ใช่ครับผม
แล้วเราเป็นสายน่ารักอยู่แล้วด้วย
เราจะเต้นนะ
นี่น่ารัก
อ่า
ผมเท่
ไว้
อ้าวผมน่ารักแต่
ชมเหรอ เอาแล้ว
จริงๆเราจะได้เห็นเต้นนะ เต้น
จัด
อ้าว
แบบเต็มรูปแบบ
แน่นอนครับ
แน่นอนครับผมว่า
ไม่ใช่มันต้องเต้นคู่มันเป็นแฟนคอนคู่
เออเราเป็นดูโอ
ใช่ครับผม
ครับ
ไงเป็นดูโอไหม
เพื่อจะมาโยให้ตาต้า
ผมอาจจะยืนตบมือให้กำลังใจอยู่อะไรเนี่ย
ขอท่าหน่อยค่ะ
เอ้ย คุณจะตบมืออย่างเดียวได้ยังไง
ก็พยายามอยากซ้อมอยู่รู้สึกว่าก็อยากเต้นให้เป็นครับแต่ด้วยตาต้ากับผมมัน การเขาเรียกว่าประสบการณ์การเต้นมันแบบมันเป็นฟ้ากับเป็นหมากับเครื่องบินนะ
เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่อย่างนั้น
หมาของเครื่องบิน
<laughs> ไม่ ไม่แต่อาจจะเห็นพี่เพิร์ธเต้นในแบบอาจจะเป็น way ที่
เวน่ารัก
น่ารักอะไรอย่างนั้น
อ่ะก็เท่ๆก็ไม่แน่นะถ้าแบบซ้อมเลย
ใช่
ด้วยความที่อาต้ามี
ใช่ครับ
skill ตรงนี้เยอะเราได้แบบว่าต้องฝึกพี่เพิร์ธตรงไหนว่าพี่เพิร์ธต้อง
ครับ
warm ร่างกายตรงไหนถึงจะได้แบบว่าสนิทกับร่างกาย
ครับ จริงๆก็ทำความรู้จักมันบ่อยๆครับทักหามันเยอะๆเจอนั่นแหละ
สวัสดีเพื่อน
<laughs> คุยกับมันเยอะ
ก็สวัสดีคนบ้าอะไรจะมาคุยกัน
แล้วยังของตาต้าเตรียมไว้ยังไงบ้างใน part ของเรา
ๆครับผมก็จริงๆก็มีเตรียมช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงคุย process งานครับผมว่าจะให้ออกมาเป็นยังไงครับ
ครับ แต่วางเพลงเกือบครบแล้วนะครับตอนนี้
ใช่
เออ
คือเหลือแค่บางช่วงแต่ก็คือส่วนใหญ่ก็
เกือบ
วางครบแล้ว
ใช่วางครบแล้วแล้วก็คิดแบบ
ครับ
ชุดคิดอะไร
อย่างที่มันโซเอามันมีความกดดันไหมเพราะก็ความคาดหวังที่คนอยากมาเห็นเราสองคน
นิดหนึ่งครับรู้สึกว่า
ใช่ครับ อยากทำ
ให้มันดีกว่าเดิม
มันให้มันดีที่สุดครับผม
ครับ
อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ทุกคนครับผมใช่
ครับ
อืม อย่างพี่เพิร์ธก่อนหน้านี้
มีกังวลไหมอะที่แบบว่ามันอาจจะมีแบบมิจฉาชีพ
เออใช่
มิจฉาชีพมิจฉาชี
แบบมีมิจฉาชีพมีอะไร
มิจฉาชีพ
พ
อย่างงี้ด้วย
นิสัยไม่ดีมาก
อบัตรมันโซเอาอ่ะนิสัยไม่
เออ
ๆผมใช่ผมไม่ชอบเลย
ดี เขาก็แบบถือโอกาสตรงนี้ขึ้นมาแบบ
ใช่
ครับ คือก็
ฉวยโอกาสเลย
อย่างที่รู้สึกว่า ไม่น่าไปโกงเขาเพราะว่า
ใช่ เงินทุกบาททุกสตางค์มันหายาก
ใช่ แฟนคลับเขาตั้งใจมาหาศิลปินไม่ว่าจะคอนเสิร์ตไหนก็ตามนะคุณแบบคุณแม่งไม่มีสมองคือพูดเลยหมายถึงว่าแบบมันไม่ควรมาทำมาโกงอะไรนะผมไม่ชอบ
ใช่ อืม ใช่
ใช่แล้วสงสารคนเขาบางคนเป็นเด็กผมเห็นแบบเด็กเด็ก
อืม
เด็ก
แบบเด็กมากไปขอเงินพ่อแม่มา
เด็กมาก
ใช่
แล้วก็การที่แบบ4,000นะสำหรับบางคนมันไม่ได้เยอะแต่คุณค่าเงินแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
อ่า
อย่างถ้าเป็นเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยเขาจะ
ครับ
เขาเก็บเงินมา
เก็บเงินกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่มันไม่ควรผมจริงๆอยาก
ใช่
จะช่วยแบบ เอาให้ถึงที่สุดเลยไม่ชอบเหมือนกันนะ
อ่า
อยากจะบอกอะไรไหมว่าแบบว่าอยากแบบ
ครับ
คนที่แบบว่าทำนิสัยอย่างนี้
แบบมิจฉาชีพ
จริงๆก็อย่าเลยบางคนเขาเก็บเงินมาจริงๆเขาคือความสุขเขาเราไม่รู้ว่าเขาจะไปคิดอะไรหรือเปล่าเขาแบบเงินนั่นมันแบบก้อนนึงที่เขากว่าจะเก็บมามันคือแบบความฝันที่เขาได้มาเจอมาเติมกำลังใจแต่คุณไปทำแบบนี้มันไม่ได้เรื่อง
อืม ใช่ หยุดเลยครับผม
ครับ
เงินที่มันหามาได้อย่างนี้มัน
เออมันไม่
คุณรู้สึกภูมิใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหยุดดีกว่า
ใช่
แล้วอย่างอนาคตมันจะมีแบบแนวทางป้องกันยังไงไหมคะ
ครับก็จ
แบบกับเรื่องแบบนี้
ริงๆอยากจะเตือนทุกคนนะที่แบบดูแบบเขาเรียกว่าแบบ
อืม
ในการทำอะไรพวกเนี้ย
ใน ครับ
หรือว่า process ที่มีเงินเลยนะอยากให้ทุกคนค่อยๆดูก่อน
อืม
ใจเย็นๆว่าคนนี้ชัวร์หรือเปล่าว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก่อนที่เราจะโอนเงิน
เอา อาจจะเอาชื่อไป search หรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ครับผม
ใช่ เราต้องค่อยๆดูอย่าเพิ่งแบบรีบร้อนอะไรอย่างเนี้ยไม่ดู
ใช่
เราไม่มีบัตรไม่เป็นไรแต่เงินต้องอย่าไปเสียให้กับพวกนี้ต้องค่อยๆดูใจเย็น
อืม ใช่
ก็คืออย่าไปสนับสนุน
ๆอย่าไปสนับสนุน
เพราะว่าถ้าใครไม่ได้บัตรอาจจะดูออนไลน์ได้
ใช่ได้
ใช่เพราะเรายังมี live streaming มีขายอยู่ด้วยนะ
ครับเรายังมี live streaming มีอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ไม่ต้องซื้อบัตรราคาเท่าใครเขา
เออ
อ่า
อ่า ตาต้าคาดหวังแล้วคาดหวังแล้ว
คาดหวังนะที่สุดเลยมา
โอ้โห
เล่นซะยากเนี่ยเมื่อกี้สกาย
เอายากแล้ว
ตาต้าพี่คาดหวังแล้วอ่ะพี่เป็นมือนะ
แหม
เดี๋ยวพี่เป็นมือให้
พี่ไม่พี่ช่วยกันช่วยกันอยู่ตรงกลางด้วย
อ่า อะไรนะตะกี้พูดอะไร
อะไรนะไม่ต้องซื้อบัตรราคาเท่าใครเขา
ไม่ต้องซื้อบัตร
เออ
แค่มาดู PerthSanta
มิจฉาชีพ
นั้นก็พอ
นั่นก็พอ
พี่รักน้องนะเอยเออ
เอาจบได้ไหมมาเดียว เดี๋ยวนะขอเคลียร์ก่อนทำไมจบด้วยบอกรักกันตรงนี้ทำไม
รักเขาจริงๆรักมันรักแบบรักโอ้โหรักน้องมาก
เออ
ใช่อุ่นใจเมื่อมีเขา
ครับผม
ครับ
มัน
รักเธอนะเอ่ย
ล้นใจเนาะแบบเขาบอกรักกันตลอดเลยนะ
เออเลย
ตอน
คู่
จริงผมไม่เขินเลยในการแบบบอกอะไรเขาอะไรเนี่ย
แรกเมื่อกี้คุณภาษาไทยร้องไห้แล้วนะ คุณภาษาไทย
โอ้
ใช่เพราะเรารู้สึกแบบ
แต่หูแดงหูแดง
อะไรนะโอ้
มัน
หูแดงเอ้ย
ย
บอกรักกันบ่อยไหมหมายถึงว่าความเป็นพี่น้องแบบว่าเพราะว่ามีด้วยกันแล้วมัน
ครับ คือไม่เคอะเขินนะเวลาเราจะจับหรือว่าอะไรเนี่ยเรา
ใช่เอาจริงๆเป็น
อะไร
<laughs> มันเป็นความสบายใจมากกว่าครับผมพอได้แบบจับตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันสนุกดีแล้วมันก็แบบอุ่นใจเราไม่ได้แบบทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจใช่
เออ ใช่
มันมีรู้สึกที่มันแบบติดไหมต้องเจอ
อืม
เออ
ต้องคุยต้องหาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาเรียกว่ามันเหมือนเพื่อนร่วมคู่เป็นเพื่อนร่วมคู่คิดเลยนะ
เป็นเพื่อน เพื่อนคู่คิด
เพื่อนคู่คิด
ตอนนี้เป็นเพื่อนคู่คิดเลยเพราะว่าการทำงานต่างๆตอนเนี้ยครับมันเหมือนกับผมกับซานต้าเจอกันบ่อยมากแล้วงานก็ร่วมกันเยอะมากๆเลย
อืม ใช่เจอกันบ่อยนะยังโทรกันบ่อยอีก
มันก็คุยกันบ่อย ใช่
ใช่เพราะว่ามันต้องคุยหลายเรื่องจริงครับช่วงนี้
แต่เดี๋ยวนี้โทรไปไม่ค่อยรับแล้วนะ
อ่า
แต่โทรกลับยังให้อภัยอยู่
ไม่เจอกันนาน
ผมไม่รับคุณรอบเดียวโถ
<laughs>
ไม่เจอกันนานสุดกี่วัน
ถึงวันไหมก่อนดีกว่า
2 วัน
สอง
ประมาณ2 วัน
สองครับประมาณ
2 วัน
พอมันไม่เจอกันมันมีอะไรขาดไปไหมเพราะว่ามันพอ
2-3 วัน
ครับ
เจอกันตัวมันติดกันอะไรอย่างเงี้ย
โทรหากันตลอดพี่พอไม่เจอก็โทรเพราะเราก็คุยกันเยอะมากช่วงนี้
นี่ ใช่ ใช่คือพอไม่ได้คุยนานๆผมก็จะรู้สึกว่ามันมีอะไรต้องคุยกับพี่อีกไหมนะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะโทรไปหา
ซึ่งเรามีเรื่องคุยกันตลอดใช่ไหม
เยอะครับช่วงนี้เยอะมากเลยช่วงนี้แบบร่วมแบบช่วยกันคิดอยู่
มาก ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้ไม่ใช่มีแค่เราสองคนแล้วด้วยเรามีน้องโดมเมียที่ออกมาเดินโลดแล่นรับ
ครับ โดเมีย
โดเมีย
งานกับเราแล้วด้วย
น่ารักมากก็
ครับผม
เป็นยังไงบ้างลูกของ
สนับสนุนลูกๆ
ใช่ครับ
เราทั้งคู่
ได้
ฝากน้องโดเมียไปด้วยนะครับผมลูกๆของเรา
ก็เดี๋ยวเราจะมีอีเวนต์
อ่า
เปิดตัวกันครับ
ใช่ครับผม
ก็รอแฟนๆรอติดตามได้เนาะเรายังมีแบบ
ใช่
ใช่
รับงานกับลูก
น้องเมียก็มีไปกับเรา
ฝากทุกคนใช่เดี๋ยวน้องเมียไปด้วย
ได้นิสัยอะไรจากเรา
ๆเออ
ไม่ค่อยเหมือนครับ
ไม่เหมือนเลยเหรอ
จริง
ไม่เหมือนเลย
จริง
อยากให้ยืนยันว่าลูกเราเรียบร้อยไหมเพราะหลายคนบอกว่าของเราคือที่สุดนะ
โอ้ ผม
ๆไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
คือผมพยายามสอนลูกแล้วครับว่า
ครับ
สอนเรื่องไหนสอนเรื่องไหนเป็นพิเศษที่รู้สึกว่า
พยายามแล้วสำเร็จไหม
ครับ ก็พยายามแล้วสมมติสอนให้ไปซ้ายครับน้อง
ครับ
อ่า
ไปขวา
อ่า
ใช่
อ่า
ไว้ต่อต้านตอนนี้ไว้ต่อต้าน
คือจริงๆ คือพ่อกับป๊าป๊ากับแม่เอ้ยกับ
อ่ะป๊าป๊ามัน
กับ
พ่อ
ใคร
กับ daddy กับป๊าป๊า
daddy กับป๊าป๊า
อ่า daddy กับป๊าป๊าอ่า
ก็คือเป็น
เป็น
คนที่อยู่ในลู่ในทาง
อืมใช่
อยู่ ในกรอบ
อ๋อเหรอ
ใช่มาตลอด
ใช่ครับเป็นเด็กดีมีมารยาทมาตลอด
โอเคครับอย่างก็เชื่อ
สุดๆครับผมเจอใครไหว้เจอใครไหว้
แต่ลูกอาจจะแบบ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
ใช่
แต่เราพยายามสอนแล้ว
แต่เขาบอกว่าถ้าลูกดื้อก็ต้องได้กลับไอ้นี่มาสิได้
ลูกหลุด QC
อะไรนะครับ
พ่อกับ daddy มาป๊าป๊ากัน
น่าจะได้จากป๊าป๊าเนี่ย
เอาจาก daddy เลยครับผม
ครับ
ลูกหลุด QC ครับ
<laughs>
โอเคเลยโอเคเลย insert
งั้นหน้ากล้องนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
มองเลยลูกตึ๊บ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 นี้เลยนะ
จ้ะ
มาลงมา
ค่ะ
<laughs>
กี่คนกี่คน